จากจังหวัดอุดรธานีค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ จัดงาน Mukdahan Street Art ศิลปะบอกเล่าชนพื้นเมืองลุ่มน้ำโขงครั้งที่สี่ย่านเมืองเก่าส่งเสริมการท่องเที่ยวซอฟต์พาวเวอร์ค่ะสร้างรายได้ให้ชุมชน นายวรยานบุญณราชค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานเปิดงาน
ครับ
Mukdahan Street Art ศิลปะบอกเล่าชนพื้นเมืองลุ่มน้ำโขงครั้งที่สี่ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณย่านเมืองเก่าถนนสองนางสถิตเทศบาลเมืองมุกดาหารค่ะอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร
ครับซึ่งการจัดงานท่านี้ครับได้จัดเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อชมงานสตรีทอาร์ตที่ปรากฏอยู่ตามผนังกำแพงและพื้นที่ต่างๆย่านเมืองเก่าครับน้องปามท่านผู้ชมกิจกรรมภายในงานสิมีการจัดนิทรรศการศิลปหัตถกรรมโดยศิลปินนักวาดภาพการแข่งขันนักเล่าเรื่องการเดินแบบแฟชั่นเสื้อผ้าพื้นเมือง
ค่ะ ค่ะ
การแสดงดนตรีการจัดแสดงสินค้าการสาธิตศิลปะและเครื่องปั้นดินเผาเป็นต้นครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมและพัฒนาการตลาดท่องเที่ยวและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวก็ให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ในท้องถิ่นและชุมชนทั้งในระยะสั้นและระยะยาวต่อไปครับ
ค่ะ
เป็นอีกหม่องหนึ่งที่ไปเที่ยวกันได้ครับทั้ง มุกดาหารทั้งเส้นเลียบกับแม่น้ำโขงอันนี้น่าสนใจตลอดครับ
มุกดาหาร ค่ะ
หน้าร้อนก็น่าเที่ยวไปเล่นน้ำหน้าหนาวกับบรรยากาศดีอิจฉาเพิ่นอยู่ครับ